ใช่ไหม
สวัสดีค่ะ ถึงเวลาจับฉลากแล้ว อันนี้นะคะก็เป็นจับฉลากตัวแทนตัวแทนหลักนะคะ ตัวแทน บี เอส และอันนี้ก็เป็นกล่องจับฉลาก วี ไอ พี ก็คือเราจับทุกเดือนอยู่แล้วเนาะ ใครที่ทำยอดได้ถึง หนึ่งหมื่น บาท ก็คือจะมีหนึ่งสิทธิ์นะคะ ในการจับฉลากทองครึ่งสลึง อืม ก็วาย <laughs> มีเยอะ มีเยอะ เดือนนี้มีเยอะอยู่ มีคนที่ได้ ห้าหมื่น บาทนะคะ ก็จะได้หนึ่งสลึงไปเลย ก็ให้ไปเลย เพราะว่าเออถือว่าทำยอดได้เยอะเนาะ เป็นรางวัลเล็กๆน้อยๆนะคะ เดือนนี้ก็มีเท่านี้ มีเยอะอยู่เหมือนกัน เฮ้ย ไอ้เสียงเคาะเคาะอีกอันนึงอะ <laughs> มันกำลัง
เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์
มันกำลังเคาะไอ้นี่ เฮ้ย
บอกว่าอย่าเพิ่งนี่นั่นก็ไม่ฟัง
ไอ้นี่นี่ เออ
ถ้าอยากแกล้งอ่ะ
เป็นเสียงเคาะโคอาล่ามา
อย่าไปบอกเขาสิว่าอยากทำ
อินเทนไง นี่นะคะ ลองดูนะ
แทน แทน
ดูซิว่าใครจะได้ มีหลายคนมากเลย อืม ได้แล้วนะคะ ดูซิ บี เอส ศูนย์หนึ่งสองสอง จ้า
ใครวะ
ได้ยอดเท่าไหร่เนี่ย
ดูดูดู
ได้ยอดเท่าไหร่เนี่ย ศูนย์หนึ่งสองสอง คือใคร อ้าว พี่การ พี่การนั่นเอง
พี่การที่เราไปส่งวันนั้นนะ
พี่การ พี่การชุดชั้นในน่ารักนะคะ อยู่ชลบุรีก็ดีเนาะ นี่นะคะ แสดงความยินดีด้วย เดี๋ยวซื้อทองให้แล้ว ก็ เดี๋ยวให้พี่การถ่ายรูปมาโชว์ คราวนี้ ถึงตา วี ไอ พี มั่งล่ะ วี ไอ พี นะคะ มีอยู่สามคนเท่านั้น
กรี๊ด
มีอยู่สามคน
ตื่นเต้นตุบตุบตุบ
มีวี ไอ พี อะไรมั่งนะ วี ไอ พี ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์หกก็คือ
พึ่งมันไม่เป็นก้อนอ่ะ
ก็จะมี
มันผง
พี่พึ่งนะคะ ศูนย์สาม ศูนย์ห้า คือ ศูนย์ห้า คือ อุ้ย ใครอะ ศูนย์ห้า คือใครวะ
เองเปล่า
พี่แอร์ เออ ศูนย์ห้า คือพี่แอร์ แล้วก็ ศูนย์ ศูนย์หก มั้ง เมื่อตะกี้ เออ นั่นแหละ สักคน <laughs> อ๋อ ใช่ใช่
ไอเฟรม
เออ ไม่ใช่ ไอเฟรมได้ไปแล้ว เออ นั่นแหละ สักคน โอเค อยู่ในนี้นะ สามอัน ไม่โกงแน่นอน <laughs> อ่ะ
วีพีจำได้
มา หนึ่งสลึงนะคะ สำหรับ วี ไอ พี ที่ยอดครบ ห้าหมื่น บาท จะได้หนึ่งสิทธิ์ในการจับฉลาก <laughs> พึ่งมันลุ้นมากเลยรู้ไหม กลัวไม่ได้ เพราะมันมีแค่สามคนน่ะ
ให้ดีนะ
เอาใครดี
ตื่นเต้น
เอาไงดีมีอยู่สามคน
ตื่นเต้นเหมือนกัน
ตื่นเต้น
คิดว่าจะได้ไหม รู้ป่ะเมื่อคืนนี้เพิ่งกรี๊ดมากเลย
ลองจับ
ลองจับสองรอบได้มันสองรอบ คราวนี้รอบจริงแล้วจ้ะ
รอบแรกไม่ได้เหอะ
รอบแรกไม่ได้
หยิบออกมาแล้ว เดี๋ยวให้ดูหน้าพึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้อ้าว
เปิดของสองคนก่อน เปิดสองคนก่อน
พึ่ง
อ้าวตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นไหม
แล้วทำไม
ตื่นเต้นมาก เปิดของคนนี้ก่อน
อ่ะ เออใช่ เปิดสองคนก่อนดีกว่า ว่า
ให้พึ่งหรือพึ่ง
มามา สองคนนี้คือ อันนี้คือคนที่ได้นะคะ อันนี้คือคนที่ไม่ได้ เดี๋ยวดูก่อนนะ เดี๋ยวเปิดคนที่ไม่ได้ วี ไอ พี ศูนย์ห้า นะคะ เสียใจด้วย <laughs> เสียใจกับ วี ไอ พี ศูนย์ห้า ด้วย อันนี้ออกไป
คิดจังเลยเขาด่า
อันนี้ได้ อันนี้ไม่ได้ มา เปิดอันได้ละกัน
ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ ใจจะทะลุออกมาข้างนอก
อ้าย วี ไอ พี ศูนย์สามจ้า
ได้รางวัลสู้ผัวสองทีวิว
โอ๊ย แล้วก็ใบนี้นะคะ คือคนที่ไม่ได้อีกคน
ไปค่ะ ไปพระทำบุญค่ะ
คนที่ไม่ได้คือ วี ไอ พี ศูนย์หก จ้า เออ วี ไอ พี ศูนย์หก กับ วี ไอ พี ศูนย์ห้า นะคะ ไม่ได้ ก็ไม่เป็นไร เดือนหน้า ทำยอดใหม่ละกันนะคะ สำหรับคนที่ไม่ได้ ไอ้นี่คือคนที่ได้ขอแสดงความยินดีด้วยจ้า เดี๋ยวคลิปต่อไปมา จับฉลากเลขใต้กระปุกกันดีกว่า ใครส่ง เอส เอ็ม เอส ไว้ เตรียมชิงนะคะ เตรียมลุ้นได้เลยว่าใครจะได้ไปทั้งคนซื้อแล้วก็คนขายจะได้ไปคนละหนึ่งสลึง ไปและคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป